รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA ของนางสาว Kemchuda วงศ์ผาติกร ตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ ประจำปีงบประมาณ 2566 ประเด็นท้าทาย การพัฒนาทักษะการทำเค้กและการแต่งหน้าเค้ก ในรายวิชาผลิตภัณฑ์เบเกอรี่และการแต่งหน้าเค้ก รหัสวิชา 30404-2007 สำหรับนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ การดำเนินการตามประเด็นท้าทาย 1. พัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้วิชาผลิตภัณฑ์เบเกอรี่และการแต่งหน้าเค้ก รหัสวิชา 30404-2007 2. พัฒนาสื่อการสอนวิชาผลิตภัณฑ์เบเกอรี่และการแต่งหน้าเค้ก รหัสวิชา 30404-2007 มีการพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้วิชาผลิตภัณฑ์เบเกอรี่และการแต่งหน้าเค้กในรูปแบบอีบุ๊กเพื่อให้สามารถเข้าไปเรียนรู้ได้ด้วยตนเองในรูปแบบออนไลน์ มีการพัฒนาสื่อการสอนวิชาผลิตภัณฑ์เบเกอรี่และการแต่งหน้าเค้กในรูปแบบ YouTube วิดีโอ ในการสอนการสาธิตการแต่งหน้าเค้กลายพวงมาลัยช่อกุหลาบ ผลลัพธ์ตามประเด็นท้าทาย ชุดการสอนวิชาผลิตภัณฑ์เบเกอรี่และการแต่งหน้าเค้ก รหัสวิชา 30404-2007 จำนวน 1 ชุด ผลลัพธ์ตามประเด็นท้าทายประกอบไปด้วย 1. สื่อการสอนวิดีโอการทำเค้ก 2. สื่อวิดีโอการสอนการแต่งหน้าเค้กลายพวงมาลัยช่อกุหลาบ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง 1. เชิงปริมาณ เป้าหมายนักศึกษาสาขาวิชาอาหารและโภชนาการ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ชั้นปีที่ 1 ทุกคนได้เรียนชุดการสอนวิชาผลิตภัณฑ์เบเกอรี่และการแต่งหน้าเค้ก ผลการพัฒนานักเรียนได้เรียนรู้การใช้ชุดการสอนร้อยละ 100 ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง 1. เชิงคุณภาพ เป้าหมายผู้เรียนร้อยละ 70 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าค่าเป้าหมายสถานศึกษากำหนด ผลการพัฒนาผู้เรียนร้อยละ 100 มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน 100% มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าค่าเป้าหมายสถานศึกษา ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง 2. เชิงคุณภาพ เป้าหมายผู้เรียนร้อยละ 80 มีจิตพิสัยผ่านตามเกณฑ์การประเมิน ผลการพัฒนาผู้เรียนร้อยละ 100 มีผลจิตพิสัยสูงกว่าค่าเป้าหมายสถานศึกษา การสอบปฏิบัติการแต่งหน้าเค้กของนักศึกษาชั้น ปวส.1 แผนกอาหารและโภชนาการ ในรายวิชาผลิตภัณฑ์เบเกอรี่และการแต่งหน้าเค้ก ในหัวข้อมินิเค้กเชิงสร้างสรรค์ ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวังเชิงประจักษ์ เป็นครูผู้ควบคุมทีมนำนักศึกษาชั้น ปวส.1 ที่มีทักษะการแต่งหน้าเค้กเข้าร่วมการประกวดแข่งขันทักษะการแต่งหน้าเค้กครีมเชิงธุรกิจ ระดับชั้น ปวส. ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับอาชีวศึกษา และได้รับรางวัลชมเชยระดับภาคกลาง ขอขอบพระคุณคณะผู้บริหารและคณะกรรมการประเมินทุกท่านในการประเมินครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ